เช้าวันเสาร์ที่ต้องบึ่งไปทำงาน แวะกันที่ตลาดภัทรนิดนึงนะ
น้องมอคค่าแก้วนึงครับ ตกใจไหม
ดูลีลาการชงของเขาเนี่ย
แม่ค้าน่ารักจังเลย
แต่เราก็ไม่ใช่โตโน่และก็ไม่ใช่โต้งทูพี
ไปชวนน้องเขาคุยกันสักหน่อย
สมัยก่อนภาษาจีนมันไม่ได้บูมขนาดนี้เนาะเราค้าขายมันก็ดีกว่านี้เยอะพี่เราก็เลยแบบไม่ได้ไปทำงานออฟฟิศจริงจัง
น้องที่ทำงานออฟฟิศจริงจังครับ
เคยค่ะ
เคยทำงานออฟฟิศก่อนใช่ไหม
เออใช่ค่ะ2-3 ปีแต่ว่า
ไม่ไหว
ไม่สู้งาน
ไม่ชอบไม่ชอบใช่ไหม
ใช่พี่
ทะเลรวมราดข้าวเลย
แล้วเหลือบมาเห็นข้าวห่อหมกเจ้าไม่ดังอร่อยหรือเปล่าไม่รู้
พอแล้วจ้า ต้องมานั่งกินแบบเนี้ยชีวิตหนุ่มออฟฟิศ อร่อยว่ะ อร่อยตรงพริกน้ำปลานี่แหละ
แล้วก็มานั่งทบทวนทำไมฉันต้องมาทำงานวันเสาร์ด้วยวะ
ถ้าไม่กินไม่มีแรงเดินนะต้องกินเนี่ยมันเข้าเส้นเลือดไปก่อนเดินขึ้นบันไดได้ ร้านเขาอร่อยจริงน้องก็น่ารักด้วยประเด็นอ่ะนี่ thank you to เกกี
แล้วก็ยืนรอกาแฟเข้าเส้นเลือดว่าเชื่อไปทำงานที่เรารักกันเถอะวันนี้มาในทีมหมีน้อยคอยรัก